เฮ้ยทุกคนป้าใหญ่ขนาดคุณสบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับน้องอูเนาะมาพบกับซองน้องอูล้องชานแล้วก็มาพบกับตุ๊กตาสาวน้อยล้องชานเนาะมื้อนี้พวกเราสองคนสิพากันไปเอาหน่อเนาะไปเอาหน่อมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะส่วนนี้เนาะเอาไว้กินดนเนาะเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มอันกุ๊กกิ๊กบ่ได้มานำเด้อกุ๊กกิ๊กหันยังบ่ทันดีไข้เทื่อเนาะยังอันเป็นหวัดเป็นอันใดอยู่ก็เลยแบบบ่ให้มาเนาะทุกคนถามมื้อเดอดีพุ่นแหละตอนนี้ก็ยังบ่ทันดีไข้เทื่อ
รู้สึกเอาเมื่อย
ตอนนี้เขาย่างมาเขาก็รู้สึกเมื่อยเนาะเพราะว่าอ่าจากบ้านไปนานี่ห่างกันประมาณหนึ่งกิโลเนาะนี่ทุกคนเขามาเขาก็ต้องมากินมักซิดาก่อนเนาะ
ได้มากนั้นซ่อมครับซ่อมเหรอ
โอ้สุก อะไรประตู
ลองเอาให้เพิ่น
มักซิดาเป็นภาษาลาวเออภาษาไทยเอิ้นมักฝรั่งไหมเนาะ
เอาโซคะ
อู้เนาะเนาะไหนบ่ละ
ได้จ้า
นี่ทุกคนมักฝรั่ง
มาฝรั่ง
ภาษาไทยมักฝรั่งก็
ไม่ล่ะ
ภาษาลาวเอิ้นบักซีดานี่ทุกคนหน่วยนี้น่าจะกินได้อยู่เนาะต้นนี้จะเป็นต้นที่แบบน้องอูกินไหมแต่น้องอูจื้อความใดพอทุกคน
เวลานี้ผู้บ่าวโลกเหรอ
หืมโอ้มา
เออ
<laughs> ทุกคนน้องตุกว่าเฮือนหลังนี้ผู้บ่าวรอพอทุกคนเดี๋ยวเจอกันอยู่ทางไปนาเนาะไปหานอนี่ทุกคนเฮามาฮอดนาแล้วเนาะอันนี้เป็นนาไอ้มากเฮาที่พากันไปหานออยู่แคมน้ำซานเนาะหรือว่าวังปะคูนเนาะอ่าดอนเขตนี่นะทุกคนเดี๋ยวน้องอู้สิพาไปเนาะดอนเขตนั่นเนาะมันเป็นแม่น้ำซานนะมันจะเป็นวังปะคูนวังปะคูนเขตนี่คือเขาเจ้าห้ามหาปูหาปลาเนาะเขตวังปะคูนนี่ก็คือปลาคูนเป็นปลาชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในน้ำจืดเนาะเป็นปลาที่หายากเนาะทุกคนเนาะ
แล้วเพิ่นก็อนุรักษ์ไว้
เออแล้วเพิ่งอนุรักษ์ไว้เดี๋ยวน้องอูซีขึ้นข้อมูลให้เนาะทุกคนว่ามันเป็นปลาแบบไหน
ตัวใหญ่มากว่างั้น
อืมง่ายมากเพิ่นเพิ่นไข่แล้วเนาะ
ไทยแล้ว
พูดออกมาให้อยู่
พอจ้อยติบอก
โอ้ นาเพิ่นกวางไว้เนาะ
วางแท้แต่ละปีจนแต่เขาบอกไล่แล้วก็งามอีก
เออนาเพิ่นงามเลย
อืมงามทุกปี
แต่ว่านาเพิ่นนี่ดำมักที่ดำห้างบ่บ่ค่อยดำที่
แม่นดำห้าง เพราะว่าใส่เพิ่นมักให้คนมาเมาเลยเด้
นี่
คนเมานี่จะดำห้างถ้าคนจ้างเขาดำจะดำที่อิงตามเขาบอกเข้านะคันเขาดำคันเขาจ้างนี่
อัน นี่ นาน้องอ่าน้องตุ๊กกับน้องกุ๊กกิ๊กแล้วกับน้องอู้น้องอู้ก็ที่ได้มาเนาะมา
จ้างเอาอันนะเพราะว่าที่ดำที่เด้ดำที่ใส่น้อย
ปลา มา ที่จ้างกันบ่
จ้าง
เพื่อเพิ่นเมาบ่
บอกคันเมาแล้วเพิ่นสิดำห้างเด้อีแม่จากได้ที่
อืม
ถามก่อนเถอะว่าปีนี้สิได้ดำบ่เพราะว่าแปดสองหุ่น
คนหัวใจ
เขา อ่า
ไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ป่าทุกคน
ทุกคนตอนนี้พี่อูเจอหน่อใหญ่มากนะคะ
ใช่
นี่นะนี่นะป้าสองหน่อ
อืมนี่เนาะทุกคน
หน่อไผ่นะมันมู่อันนี้เนาะมันออกใหญ่เชียวเนาะยุงวะ
อืม อืมนี่ทุกคนคุณคือ
บดมันก็โคตรขันเลยอ้าวน้องพี่แห้งบางทีเยอะ
นอแต่เด้อนี่ทุกคนเป็นแบบนี้เนาะ
อู้เนาะก็โซ่เนาะเนาะเฮีย
มีป่ะ
อืมแกงเป็นไม่เราเฮียยอดค่ะ
นี่เนาะทุกคนคุณนี่นี่ทุกคนอู้ลืมเอาผ้ามาตรงเนาะ
ดีเลยค่ะสวดทับของแตกโอ้ใหญ่อีหลีตัวนี้ใหญ่ขนาดเลยเนาะ
อืมอืมนี่ทุกคนใหญ่สุดๆเลยคุณนี่ทุกคนหลังจากที่ได้สารนอไปกินเอาที่นอนี่โอ้โหก็ลายแท้
อืมเพราะว่าช่วงนี้นะนอไล่คนพัดโบมาห้าเด้
เออ
ช่วงโบมีนอนะ
นี่นะตุกยังมาใกล้พี่
อืมโอ้
เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะทุกคน คันมีหน่อยาวๆเฮ็ดแห้งคักเนาะ
แม่น
หน่อนี่เฮ็ดกันได้อยู่แต่แห้งอ่อนแห้งแซ่บอีกเนาะ
ป๊อด อย่างงัดเลยเด้ส่วนไปปลาจันหัก ส่วนแม่จันหักก็ตายอีกแล้วเนาะพากับพอพาแล้วยังมาส่วนอีก
เฮาเฮ็ดผ้าเราฮักสบ่ตอนเดียว
บริพาหักใจพาเสีย
บ่ได้เสียนะ
เอา มึงเอาไปกินพันนั่นดิแล้วเขาไปซอกเขาได้แต่ว่าบ่เห็นทันดิ
อยู่เฮือน
อยู่เหือนเหรอสุดท้าย
เออ
อ่าสุดท้ายอยู่เหือนเต็ม
สุดท้ายแล้วมันอยู่เฮือน
อืมจบ <laughs>
<laughs> อีแม่มาซออยู่เฮือนนี่
ปาดในอีหลีทุกคน
นี่ทุกคน มากันตุ นี่ทุกคนเบิ่งนอเนาะ คน คนโอ้ แข้งก็นอนี่
อืม นับขึ้นมาอีก สวกเอาไฟนะคะนับขึ้นมา
โอ้มันแข้งอ่ะนี่สัญญาสัญญาแข้ง
เออ น้อยๆนึงเนาะ
อยู่ในนี้อีกคน มันสิได้บ่นอ เห็นบ่มืดบ่
เห็นเห็นเห็น
มืดมืดว่ะ
บอ
ป้าทุกคน น้ำสารขึ้นได้ขึ้นมาเอาไหม วางปลาคูนมาแถวคุณ มันมาตุก
เห็น
นี่ทุกคนมาเอานอนี่มานี่นะ
ป้าสะออดแล้วค่ะ
เยอะมาก
ป้าทุกคนเบิ่งนี่นะ
คุณ
นอกกระโดกเกเด้ขึ้นเลยเนาะผู้งามเลย
นี่ หนึ่งสอง เนี่ย สามสี่อู้หลายขนาดพุ่นนะ
พุ่นแน่พุ่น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 
พุ่น อู้อยู่หลังพุ่นอีกป้า ตื่นเต้นบ่เคยได้ไล่ปะนี่เทื่อ
เต็มเลย ฮักเอาแน่นอนนี่
พุ่น
ป้าทุกคนเบิ่งนี่ สะออดเนาะ
อืม
ป้า ตีโทเสียงกราด
พุ่น
ใหญ่มากนะคะเนี่ย
เอาไปเผา
เอาไปแล้วมันจะไปกัน
เอาไปเผากับจะไปเผาได้เด้
เผาไปเผาและกะเอ็ดอาหาร
เอาะใส่ซีนหมู
พัด พัดกระแซบ
ผัดใส่ซีนหมู
อ้อของแซบ
นี่ทุกคน นี่เนาะ
อือหือ
โอ้โห ไปไปถึง
นะฟักนอกคนดิ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
พี่อูไปด้านนู้นก่อนนะคะ น้ำไล่ๆนะ
นี่แล้ว
ค่อยเราชี้ย่านน้ำ
ตัวกล้องมีดู นี่ทุกคนเบิ้ง คุณ
อ้าลมเย็น
คุณ ป้าเสียงฟ้าลมคุณเนาะ ขุดเอา
ถ้าเขาอยากกดดู รักมันไม่ใช่จริงๆมันจับ
เออ
โอ้เหนือเจ้า
เฮ้ยทุกคนป้าใหญ่ขนาดคุณ ทุกคนเบิ้ง นี่ นี่ทุกคนเบิ้งนอนี่ คุณ คุณ โอ้โห
ว่าไงคะตัวนี้เนาะ
ใหญ่ขนาดคุณ ป้าทุกคนอันนี้ยังไล่พุ่นอ่ะ หนึ่งสอง อยู่ข้างในอีกสามสี่ห้าป้า เดี๋ยวมาขุดกันเนาะ คุณ ใหญ่ขนาด โอ้ เดี๋ยวเรามาขุดกัน นี่นอนใหญ่ๆ
ก่อนเนาะมีคนมาห้าเนาะ
ใส่แล้ว
มีคนมาห้าดู
นี่ นอนอีกนะ นี่นะทุกคนเห็นโอ้ นี่ นี่ทุกคน โอ้ทุกคนนอนี่อีกไหม คุณ โอ้พอเห็นนอไม่ส้มแท้บัดนี้ โอ้โอ้ นี่ทุกคนโอ้
พออันนี้
ตุกมาเอาเนาะ พี่ทุกคน
มามา
อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันอีทากจับหัวแล้ววะนี่
ขันหัววะ
อืม
เนี่ย โอ้
โอ้ยลงน้ำเลย เดี๋ยวทุกคนมาเบิ่งมองนี้เนาะสิมีบ่โอ้โหเราได้หน่อยาวด้วย นี่ไง ทุกคนเห็นไหม นี่ นี่ เอานอนนี่ เอาไปเผาเนาะนี่ เผากินกับอ่าตุกอ่ะ
เดินมา แอน เอาลงฮะ
เดี๋ยวเบิ่งอีกเนาะ ว่าลุ่มนี่มีไหม มีอยู่ในทุกคนนอหันนะ แต่บุฮูสิขุดเอาได้บน
เต็มพวกละ
เต็มแล้วว่ะ ทุกคนเต็มท่งละ
ช่างเร็วมาก
โอ้ อืม ทุกคน อูเห็นนอเนาะคุณเนาะ คุณ ยาวหมดละ ก็นอนี้ได้เนาะคุณ นี่ นี่โอ้ นี่ทุกคนนอที่ห้ามาได้ เต็มท่งเลย คุณน่ะ
ได้บ่
โอ้ โห มองกันดู
บ่เคยไล่
คุณน่ะ มาจับไอจิเปะ
โอ้แน่ใจ
เน่
แน่ใจ ถ้าเหนื่อยแล้วก็บอกนะ บอกว่าโอ้โทษค่ะ
น้องตุ๊กมีการมาถามอีกว่าแน่ใจ
แน่ใจ
อู้เจ้ไทเกอร์ตั้งแต่หนาฮอดเฮือนเลย
แต่อันนี้หนักกว่าไทเกอร์ไรเพราะว่าอันนี้ไส้เดียวเลยไทเกอร์อุมโตไปไป
ไป ทุกคนวันนี้ไปหนาทุกคนเนาะ ไปกินข้าว
อยู่ข้าวแล้ว
แล้วข้าว เอาทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่นานะทุกคน ป้าทุกคนเบิ่งเข้าให้น้องตุ๊กที่พวกเราพากันมายอดตอนนั้นเนาะโอ้ โห หญ้าก็ไล่เข้าก็ไล่เช่นกัน
เท่ากันเลย
ไทเกอร์
เฮ้ย ไม่มีใครยอมแพ้ใคร
เกอร์ โอ้โห ทรงผมใหม่เท่มากๆเลยหัวมันคือแดงเดี๋ยวว่า ฮะ บ๊ายบาย
บรรยากาศดีดีทุกคน
ทุกคนเบิ่งไหมบรรยากาศโคตรดีเลย
ตะกร้าใหญ่อะไร
ตุ๊กมาเยี่ยม เออเบิ่งกาเบิ่งกาดูป้าเข้ามาเมื่อนั้นคือบนเยอะป่ะนี่วะ
อือหือ ฝนตกใส่เด้
โอ้กาเยอะอะ
เด้ ปลาใหญ่เราได้นี่
แมน
มีน้ำกระดำได้ได้นี่หอย
แมน มีน้ำก็เริ่มจะดำแล้ว ไทเกอร์โอ้ทรงผมใหม่เท่มากเลยอ่ะ
อืม
ไทเกอร์ คนอะไรไม่รู้เท่มากเลยโอ้โห ทรงผมใหม่นี่ฝาแฝดเธอเหรอเกอร์
แฝดน้อยแฝดใหญ่
ตัดผมมาคือพ่อก็ได้
แฝดน้อยแฝดใหญ่ อีแม่
มึงเข้าให้น้องตุก
เสียหายอยู่
งามมาก
งามอีหลีได้ทุกคน
โอ้ เกยทำขึ้นบลอเนี่ยเหรอเกอ
จะจ้องเอาไปให้กิน
เกอร์มันหนักนะเออไอเกอร์ซักทำไมมือเด้อ บอก ตัดผมไม่มือเด้อ เออ
เฮ้ย กูมีแหงค้ามีสิไปยอกไทเกอร์อยู่
ฮะทุกคนมาถึงเที่ยงแล้วนะ อ่ะ
บุกเข้ามา บุกทรง
ส่งขาด
ทรงค่ะแต่ว่าเรานุ่งสู้ข้างในแล้วนะ
โอ้ ไทเกอร์
ต้องเข้าไปหาน้องเลย
ทุกคนตอนนี้ขึ้นมาฮอตเที่ยงเนาะ เดี๋ยวขอตัวพักผ่อนกินข้าวแป๊บนึงนะทุกคน โอ้ไปเสียยาช่วยแม่น้องตุ๊กมา เฮียลีนทำไมมิสแมป นี่นอที่ไปห้ามาได้ ว้าวเดี๋ยวเราเยอะๆท่านตุ๊กเนาะ
โยเยอะว่ะ
แล้วบ้านเมือง นี่ นี่
น้ำตาลเยอะ
อันนี้ซีฝากอันต้นตาลเมือนะเพราะว่าแบกเมือมันซีหนักต้นตาลเอารถมา คำละ นี่
เออที่น้ำตาลในเมื่อน่ะ
คลิปนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
ขายเดียว
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราให้คลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย